ด
อ่ะมีฟ้ามีสีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
อ๋อมีสีน้ำเงิน มีสีอะไรอีกลูก โอ้ เห็นไหม ลูก อะไรเต้นคะ เออ มาเล่นถั่วมันทำไมลูก อ่า มันคือกิจ อ่ะมันมีมันมันมีอะไร อ่า เกิดอะไรขึ้นคะ ไง มาต้องกลัวมันจะเจ็บ อ่ะแล้วยกขึ้น อ๋อ แต่มันแบบมืดเนาะ หนูต้องกลับไปเล่นที่บ้านนะคะ เพราะตอนนี้มาหันเงาค่ะเลยหันน้อยเดียวเพราะว่ามันสว่าง ไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ใช้แสงเทียนเนอะ ครับ โอ้ อ๋อมันเกิดอะไรขึ้นคะ ตรงด้วยอ่ะ